สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้เรามาทำคากิเยอรมันกันครับ เขามีขาหมูเยอรมันเรามาทำคากิเยอรมันกันบ้างครับ ส่วนประกอบก็จะมีนะครับ คากินะครับซื้อมา60 บาทครับ ก็มีเครื่องพะโล้ครับหอมใหญ่ครับแล้วก็ ซีอิ๊วขาวครับ อันนี้คือเครื่องที่ต้องเตรียมในการต้ม คากินะครับต้องต้มก่อนนะครับแล้วค่อยไปทอด เดี๋ยวเรามาต้มกันเลยครับ ต้มน้ำใส่หม้อนะครับแล้วก็ใส่เครื่องพะโล้ลงไปครับ ตามด้วย หอมใหญ่ครับ2 หัวนะครับ รอมันเดือด ใส่ ซีอิ๊วขาวไปนะครับพอสมควรนะครับ เพื่อสีสันของ คากินะครับ ครับพอเดือดแล้ว ค่อยๆใส่ทีละขานะครับ ค่อยใส่อย่างนี้นะครับ เราจะต้มต่อไปประมาณสัก15 นาทีนะครับ พอเดือดแล้วเดี๋ยวมาดูว่า มันใช้ได้หรือยัง เดี๋ยวผมจะคีบขึ้นมาให้ดูนะครับว่า มันสุกแล้วมันจะเป็นยังไงครับ ดูลักษณะมัน ใส่น้ำส้มเข้าไปหน่อยด้วยนะครับ ตอนมันเดือดแล้ว เพื่อให้มัน หนังของคากิมันตึงนะครับ ต้มประมาณ15 นาทีนะครับ อันนี้นะครับดูว่ามันสุกหรือยังก็คือ หนังกับเนื้อมันจะล่นจากกระดูกมาอย่างนี้นะครับ ครับนี่มันจะรัดตัวอย่างนี้นะครับ อันนี้สุกแล้วนะครับ ถ้าใครชอบแบบกรุบๆมีหนังมีอะไรหน่อยให้มัน แต่มันจะออกเหนียวหน่อยนะครับก็ใช้ประมาณ15 นาทีถ้าจะให้อร่อยก็ เคี่ยวต่อไปสัก ครึ่งชั่วโมงครับ หรือจะ40 นาทีก็ได้ครับเพื่อให้มันเปื่อยลง แต่ผมใช้เวลาประมาณ20นาทีนะครับ ผมชอบจะ แบบหนังมันกรุบๆหน่อยครับลักษณะอย่างนี้ ถ้าใครชอบเปื่อยก็สัก40นาทีนะครับต้มไฟ กลางๆเนี่ยครับไปเรื่อยๆครับ อันนี้นะครับที่ผมต้มประมาณ20นาทีนะครับ นี่ครับเห็นหนังกับเนื้อมันจะล่นออกมาจากกระดูกนี้นะครับนี่ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ คากินี่ก็จะเอ็นเยอะกว่าขาหมูนะครับแต่เนื้อมันจะน้อยหน่อยมันจะได้หนังกับเอ็นนะครับ น้ำซุปอย่าเพิ่งทิ้งนะครับที่เราต้มไว้เดี๋ยวเราจะไปลวกผักกันต่อครับ ผักเป็นเครื่องเคียงนะครับ ระหว่างที่รอ คากิมันเย็นตัวนะครับแล้วก็น้ำระเหยไปเรามาทำน้ำจิ้มกันครับ ส่วนผสมก็มี พริกกระเทียมเกลือนะครับแล้วก็ ซอสพริก น้ำส้มนะครับ ตาลนะครับ ซอสพริกนี่ควรใช้ตาม้าบินครับมันจะเข้ากันดี รสชาติมันจะทำน้ำจิ้มแบบนี้ได้อร่อยมากครับ เอาพริกเกลือกระเทียมมาตำรวมกันเลยครับ ตำพอหยาบๆนะครับ ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ ใช้พริกสีแดงนะครับมันจะออกมาสวยนะครับ เดี๋ยวเราใส่น้ำตาลไปตัดรสเล็กน้อยนะครับ ตามด้วย น้ำส้มสายชูนะครับ ใส่ประมาณให้พอท่วม แต่ถ้าใครชอบให้มันเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดมากก็ใส่ได้มากกว่านี้นะครับ รสชาติออกมาจะเปรี้ยวนำนะครับแล้วก็เผ็ดตามนะครับ ตามด้วย ซอสพริกนะครับ ใส่ไปครับพอท่วมอย่างนี้นะครับ กินกับพวก หัวหมูต้มขาหมูนี่อร่อยมากนะครับจิ้มแบบนี้ ผมเคยทำคลิปอยู่ในของรายการ FoodTech ครับมีอยู่คลิปนึงที่ทำน้ำจิ้มแบบนี้นะครับ น้ำจิ้มหัวหมูนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับน้ำจิ้ม อันนี้ผักเครื่องเคียงนะครับ ใช้ผักกาดนะครับ หั่นตามยาวอย่างนี้นะครับ เวลารับประทานจะได้ตักออกเป็นชิ้นๆเลย อันนี้น้ำซุปนะครับ แล้วก็มาอุ่น ให้มันร้อนขึ้นมาครับ เดี๋ยวจะนำ ผักกาดที่เราผ่าไปแล้วเนี่ย ไปลวกกับ น้ำซุปนี่นะครับ เพราะว่าน้ำซุปเนี่ยมันจะหอมนะครับ ถ้าเราเอาผักไปลวกกับน้ำเปล่าๆก็จะไม่อร่อย เรามาลวกแบบนี้จะอร่อยกว่าครับ ลวกเดี๋ยวพอน้ำเดือดก็ ตักขึ้นมาได้เลยครับ แล้วก็มี หอมใหญ่ที่เราใส่ไปแล้วด้วยนะครับ อันนั้นก็ตักมาเป็น เครื่องเคียงกับคากิได้ครับ นี่นะครับ พอมันเดือดแล้ว เราจะตักขึ้นมา ตักขึ้นมาครับ เดี๋ยวในน้ำซุปก็จะมีหอมหัวใหญ่ที่เราใส่ไปด้วยนะครับ ตักขึ้นมาด้วยครับ กินกับ คากิเยอรมันเนี่ยอร่อยมากครับ รสชาติหวานผักแล้วก็หอม น้ำที่เราต้มเครื่องเทศนี่นะครับ ที่เราใส่ไปแล้ว เอาหอมใหญ่ขึ้นมาด้วยครับ หวานให้หมดเลยครับ ของดีๆอย่างนี้ นะครับ ขึ้นมาเลย นี่ครับก็ได้ เครื่องเคียงแล้วครับ อันนี้ ที่เราทิ้งไว้ให้เย็นนะครับ พักไว้ให้เย็นแล้วก็น้ำมันระเหยไปนะครับ ใช้ ไม้เสียบลูกชิ้นหรือว่าส้อมก็ได้ครับ จิ้มหนังมัน จิ้มเพื่อให้ เวลาทอดเนี่ยมันจะ หนังมันพองขึ้นมาครับ ให้มันน่ารับประทานนะครับ แล้วก็หนังมันกรอบด้วยครับ จิ้มให้ทั่วๆนะครับ ผมจะใช้หม้อทอดนะครับ เพื่อประหยัดน้ำมัน ใครจะใช้กระทะก็ได้นะครับ แต่ต้อง ให้มัน เวลาทอดเนี่ย ให้มันท่วมนะครับ ให้คากิที่เราจะทอดมันจมในน้ำมัน ผมว่าใช้หม้อดีกว่าครับ ใช้หม้อทอดดีกว่า ครับค่อยๆใส่ไปนะครับ มันก็กระเด็นแต่ไม่มากครับ ใส่ทีละชิ้นนะครับอย่าไปใส่เยอะ ถ้าใส่เยอะเดี๋ยวอุณหภูมิน้ำมันไม่ถึง มันก็จะไม่กรอบนะครับ ไม่ต้องทอดนานครับ ดูสีครับ กะให้สีมันพอสวยนะครับ แล้วก็เอาขึ้นมาได้เลย นี่ผมได้มาชิ้นแล้วครับ ทอดทีละชิ้นนะครับ อันนี้ชิ้นใหญ่หน่อยนะครับ ทอดนานนิดนึง สีประมาณนี้นะครับ อันชิ้นใหญ่ครับ ผมไปผ่ามาด้วยนะครับอันนี้ชิ้นใหญ่ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีเครื่องเคียงเป็นผักนะครับ ผักที่เราลวกน้ำซุปนะครับแล้วก็น้ำจิ้มรส แซ่บครับจี๊ดจ๊าดมากน้ำจิ้มอันนี้ เดี๋ยวผมจะลองผ่าให้ดูข้างในนะครับ เดี๋ยวบางท่านอาจบอกว่าไม่กรอบหรือเปล่าหรือว่าข้างในมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะผ่าให้ดูครับ ผ่าให้ดูชิ้นหนึ่ง ลองดูซิว่ามัน น่ารับประทานแค่ไหนครับ งบไม่เกิน100 บาทนะครับสำหรับจานนี้ชุดนี้ครับเซตนี้ ไม่เกิน100 บาทครับนี่ครับผมผ่ามาจิ้มน้ำจิ้มให้ดูนะครับ ข้างนอกหนังก็จะกรอบนะครับข้างในก็จะเป็นเนื้อ นี่ครับน่ารับประทานมากเลยครับ กินเป็นกับแก้มกินกับข้าวก็ได้ครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับผมสวัสดีครับ